อ๋อนี่ปราบพยัคฆ์เหรอ
ค่ะ
นี่น้องปราบพยัคฆ์ แน่หล่อซะด้วย อาบน้ำกันอาบน้ำกัน ให้มาดูหลากหลายมาดูหลากหลาย ดูปราบพยัคฆ์ นะ นี่นี่นี่ นี่น้องปราบพยัคฆ์ โอ้ยสวยมากเลย หล่อมากหล่อมาก นะ โอ้โห โชว์หน้าดู ปราบพยัคฆ์ นอนลงนอนลงลูกนอนลง
เอ๊ะ
นอนลง นะ
ลงมา
<laughs> น่ารักซะไม่มี
ลุก
น่ารักซะไม่มีอ่ะโอ้โห ตะมุตามิ นะ ตะมุตามิ
เดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่ มีช้างหลายเชือกนะ หน้ามาทางนี้เอาหน้ามาทางนี้
มาบนมือ
หน้ามาทางนี้
โอเคไหมคะ
เออ
ไม่เหงื่อแตกเลย